สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ 28 ธันวาคม สองห้าหกสี่ ครับ อัปเดตประจำเดือนก็กำลังดำเนินต่อไปอยู่นะครับผมอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับผม ทุกคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อ Krampus Shotgun Variant ได้อยู่นะครับ ถึงวันที่ ห้า มกรานะครับผม รางวัล RDO ดอลลาร์และ XP คูณสองสำหรับ Bounty Hunter และ Call to Arms ก็ดำเนินถึงวันที่ ห้า มกราเช่นกันครับ รางวัล RDO ดอลลาร์คูณสองสำหรับการขายเหล้าและส่งเทรดก็เช่นกันครับ ถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ PVP นะครับ Make It Count และ Last Stand ครับ RDO ดอลลาร์และ XP คูณสามครับ บวกกับทองคูณสองนะครับ ในขณะที่ Gun Rush Gun Rush Team Spoils of War Up in Smoke และ Overrun ครับ รางวัลทั้งหมดครับคูณสองนะครับผม Map Call to Arm ประจำเทศกาลครับ ก็จะมีให้เล่นถึงวันที่ ห้า มกราเช่นกันนะครับ ใครยังไม่ได้เล่นเข้าลองเข้ามาเล่นดูนะครับผม Capitale และ Accessory Free นะครับ สามารถเข้ามารับได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ Winter Event Repeater ครับ สามารถซื้อได้ฟรีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือพรุ่งนี้นะครับผม รางวัลพิเศษสำหรับการทำ Bounty ครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมโบนัสประจำสัปดาห์นะครับ ทุกคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อ Krampus Shotgun Variant ได้อยู่นะครับ ถึงวันที่ ห้า มกรานะครับผม รางวัล RDO ดอลลาร์และ XP คูณสองสำหรับ Bounty Hunter และ Call to Arms ก็ดำเนินถึงวันที่ ห้า มกราเช่นกันครับ รางวัล RDO ดอลลาร์คูณสองสำหรับการขายเหล้าและส่งเทรดก็เช่นกันครับ ถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ PVP นะครับ Make It Count และ Last Stand ครับ RDO ดอลลาร์และ XP คูณสามครับ บวกกับทองคูณสองนะครับ ในขณะที่ Gun Rush Gun Rush Team Spoils of War Up in Smoke และ Overrun ครับ รางวัลทั้งหมดครับคูณสองนะครับผม Map Call to Arm ประจำเทศกาลครับ ก็จะมีให้เล่นถึงวันที่ ห้า มกราเช่นกันนะครับ ใครยังไม่ได้เล่นเข้าลองเข้ามาเล่นดูนะครับผม Capitale และ Accessory Free นะครับ สามารถเข้ามารับได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ Winter Event Repeater ครับ สามารถซื้อได้ฟรีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือพรุ่งนี้นะครับผม รางวัลพิเศษสำหรับการทำ Bounty ครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ ผู้เล่นที่ล็อกอินระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ จะได้รับ Volatile Dynamite สิบ ชิ้น Fire Arrow สิบ ดอกครับ แล้วก็ Weight Loss Tonic หนึ่ง ขวดครับ รางวัลพิเศษสำหรับการทำ Bounty นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ ส่ง Bounty แบบเป็นนะครับ ผู้เล่นจะได้รับ สองพัน Bounty Hunter เอ็กซ์ พี นะครับ ส่ง Bounty แบบตายนะครับ ผู้เล่นจะได้รับ สองร้อย rdo ดอลลาร์นะครับ และเช่นกันนะครับ Legendary และ Infamous Bounties นะครับ ผู้เล่นจะได้รับ Hawk Moth Bolas ครับ ฟรี สอง ชิ้นครับผม แล้วก็มีเสื้อโค้ดฟรีด้วยครับ เข้าตัวภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับผม ของลดราคาประจำสัปดาห์ Bounty Hunter License ครับ ลดราคา ห้า ทอง Prestigious Bounty Hunter License ครับ ลดราคา ห้า ทองครับ Bounty Wagon Ammo ครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Low Weapon Variant Rental Horse Sniper Rifle Single Bandolier แล้วก็ Bounty Hunter Role Items ครับ ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Bolas ก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับผม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ผมไลฟ์เกม Red Dead Online ทุกวันช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ที่ GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมครับ